สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอลอีกแล้วนะคะ และสัปดาห์นี้ครูแอลจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้จังหวัดของเรากันค่ะ ชื่อจังหวัด ลักษณะภูมิประเทศ และภูมิอากาศค่ะ จังหวัดชุมพร ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ หรือที่เรียกว่าชุมพรประตูสู่ภาคใต้นั่นเอง สภาพพื้นที่ทั่วไปของจังหวัดชุมพรนะคะ มีภูเขาสูง มีแม่น้ำหลายสายเลยค่ะ อย่างเช่น แม่น้ำท่าตะเภา แม่น้ำสวี แม่น้ำหลังสวน แม่น้ำทุกสายนะคะ จะไหลลงสู่อ่าวไทยค่ะ และมีเกาะน้อยใหญ่เกือบ ห้าสิบ เกาะค่ะ สภาพภูมิอากาศนะคะ คล้ายกับจังหวัดอื่นๆทางภาคใต้เลยค่ะ มีฤดูฝนมากกว่าฤดูอื่น ส่วนฤดูร้อนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ ฤดูหนาวก็จะมีในช่วงเดือนธันวาคมนะคะเด็กๆ จังหวัดชุมพรของเรามีทั้งหมด แปด อำเภอนะคะ อำเภอเมือง อำเภอปะทิว อำเภอท่าแซะ อำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอหลังสวน อำเภอละแม และอำเภอพะโต๊ะค่ะ ตราสัญลักษณ์และคำขวัญจังหวัดชุมพร ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดชุมพรนะคะ จะเป็นรูปเทวดาประยืนประทานพรให้แก่ชาวเมืองค่ะ และมีต้นมะเดื่ออยู่สองข้างนะคะ เพราะที่จังหวัดชุมพรของเราจะมีต้นมะเดื่อเป็นจำนวนมาก และด้านหลังก็จะเป็นค่ายและธรณีประตูที่นักสู้มารวมตัวกันนะคะ เมื่อไปทำสงครามค่ะ ส่วนคำขวัญจังหวัดชุมพร เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เคยได้ฟังเด็กๆพูดตามคุณครูได้เลยค่ะ ประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก ฝึกท่องกันนะคะเด็กๆ มาดูอาชีพและอาหารพื้นเมืองของจังหวัดชุมพรกันค่ะ ชาวจังหวัดชุมพรโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นสังคมเกษตรกรรมนะคะ เพราะเนื่องจากจังหวัดชุมพรมีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ และทรัพยากรดินทรัพยากรน้ำที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ จึงเอื้อต่ออำนวยต่อการทำเกษตรกรรมเป็นอย่างดีนะคะ และประชากรอีกบางส่วนก็ประกอบอาชีพกสิกรรม การประมง การปศุสัตว์ค่ะ ชุมพรมีผลไม้ขึ้นชื่อหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น กล้วยเล็บมือ ทุเรียน มังคุด และอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ ส่วนอาหารพื้นเมืองของจังหวัดชุมพร มีทั้งตำรับเดียวกันกับชาวปักใต้ทั่วไปนะคะ และมีทั้งแบบผสมผสานกับทางภาคกลางนะคะ บางอย่างก็มีชื่อเรียกที่ต่างกันไปนะคะเด็กๆ อย่างเช่น แกงส้มทุเรียนกุ้งสด แกงส้มปลากระบอกกับใบชะมวงอ่อน หลนไตปลา เคยคั่ว แล้วก็ยังมีอาหารอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะ เด็กๆลองหารับประทานกันดูนะคะ
เด็กๆ ไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ ศาสนาและประเพณีท้องถิ่นชุมพรนะคะ ประชาชนในจังหวัดชุมพรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และยังมีบางส่วนนับถือศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ค่ะ จังหวัดชุมพรจึงมีทั้งวัด มัสยิด และโบสถ์ค่ะ จังหวัดชุมพรมีการจัดประเพณีที่เป็นวัฒนธรรมสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ด้านวัฒนธรรมและสังคมของชุมชน โดยมีการจัดประเพณีที่สำคัญสำคัญ เช่น งานเทิดพระเกียรติ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ งานประเพณีแห่พระแข่งเรือ งานโลกทะเลชุมพร งานแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธง ชิงถ้วยพระราชทาน คลองหัววัง งานผลไม้หลังสวน ล่องแพพระโต๊ะ งานส่งเสริมประเพณีขึ้นเบญจา งานขึ้นถ้ำรับรอ เด็กๆเคยไปเที่ยว หรือว่าไปงานประเพณีอะไรกันบ้างคะ สถานที่สำคัญของจังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรเป็นเมืองที่เก่าแก่และมีความยาวนาน ชุมพรเป็นประตูด่านแรกที่จะเข้าสู่ภาคใต้ ความสวยงามของท้องทะเลสีคราม ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติค่ะ แนวปะการัง ดอกไม้ทะเล และฝูงปลาหลายชนิด ทำให้ชุมพรเหมาะแก่เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว จึงทำให้จังหวัดชุมพรมีสถานที่สำคัญอย่างเช่น จุดชมวิวของมัสซี พระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เกาะลังกาจิว วัดเจ้าฟ้าสารลอย และจังหวัดชุมพรยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะเด็กๆ อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร น้ำตกกระเปาะ หาดทุ่งวัวเล่น ป่าต้นน้ำพะโต๊ะ จุดชมวิวของมัสซี หาดทรายลี เกาะพิทักษ์ วัดพระธาตุสวี สะพานไม้เคี่ยม แคมลิงหนองใหญ่ เขาทะลุ ดอยตาปัง เขาดินสอ และเด็กๆ คะ เคยไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ